ผู้รู้บอกว่าไม่มีอะไรใหม่ในสังสารวัฏ แม้แต่วัยรุ่นตีกันหน้าเวทีหมอลำนี่ ไม่ใช่เกิดขึ้นแต่ในโลกกัปนี้เท่านั้น หลายๆกัปที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เหมือนกัน รวมถึงเรื่องการแย่งอำนาจกันของขั้วการเมือง ความหวือหวาของเศรษฐีใหม่ และการล้มละลายไปของเศรษฐีเก่า งานแย่งสมบัติ การแย่งคู่ผัวตัวเมียกัน การแตกตื่นกับการค้นพบนวัตกรรมใหม่ทางวิทยาศาสตร์ หรือนวัตกรรมทางธุรกิจ การผลัดกันแพ้ชนะของวงการกีฬา การเผยแผ่เพื่อแย่งชิงศรัทธาของหลายๆลัทธิความเชื่อที่ไม่ใช่ความจริงจากการตรัสรู้ เรื่องราวเหล่านี้นี่เกิดขึ้นกับโลกทุกกัปครับ นับอสงไขยกัปไม่ถ้วน การดูหนังเรื่องเก่าๆ จนโลกแตกมาหลายใบแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่ <laughs> สม สมควรที่จะเบื่อหน่ายได้แล้วนะครับ ในชาตินี้ความจริงของชีวิตเนี่ยถูกเปิดเผยจากคืนตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เนี่ยตรัสรู้ด้วยญาณตรัสรู้นะครับ คือสัพพัญญุตญาณ เป็นการรู้แบบไม่มีเครื่องกั้น ไม่ใช่มานั่งนึกนึกคิดคิด เหมือนพวกนักปราชญ์จากลัทธิความเชื่ออื่น ก่อนจะตรัสรู้ได้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าวิชชาสาม คือบุพเพนิวาสานุสติญาณ เป็นการระลึกชาติหนหลังของพระองค์ย้อนไปนับอนันตชาติ จุตูปปาติญาณ คือการรู้เห็นการไปเกิดมาเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย และอาสวัคยญาณ คือญาณที่ใช้กำจัดอาสวะกิเลสให้สิ้นไปจากกระบวนการภายใน เมื่อพระองค์ได้รู้แจ้งโลกแล้ว จึงแบ่งมนุษย์ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ ผู้รู้กับผู้หลง ชีวิตคือการเรียนรู้ หนึ่ง รู้วิชาชีพ สอง รู้วิชาชีวิต วิชาชีพเป็นวิชาที่ใช้หาเลี้ยงปากท้องในชาตินี้เท่านั้น ส่วนวิชาชีวิต คือวิชาที่ใช้หล่อเลี้ยงชีวิตอันยาวไกลในสังสารวัฏ ได้แก่วิชาสาม วิชาแปด อภิญญาหก ปฏิสัมภิทาญาณสี่ วิโมกข์แปด และจรณะสิบห้า การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ จึงจำเป็นต้องแสวงหาทั้งครูวิชาชีพ และครูวิชาชีวิต เพื่อให้ถูกวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ จะได้รู้ว่าคนเราเกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหน และอะไรคือเป้าหมายสูงสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์